นับตั้งแต่ประเทศไทยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ล็อตแรกซึ่งเป็นซิโนแวคเมื่อเดือนกุมภาพันธ์และเริ่มฉีดเข็มแรกในเดือนนั้น กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ฉีดเข็มแรกของแอสตราเซเนกาในเดือนถัดมา ก็ประกาศเป้าหมายอย่างชัดเจนในทันทีจะฉีดวัคซีนให้คนไทย หนึ่งร้อย ล้านโดสในปีนี้ และทยอยฉีดกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเป้าหมายมาอย่างต่อเนื่องกว่า สี่ ล้านโดสในช่วงแรกก่อนกำหนดวันเริ่มปูพรมฉีดทั่วประเทศ เจ็ด มิถุนายน พร้อมให้ความหวังเปิดประเทศพลิกฟื้นเศรษฐกิจใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่จากสถานการณ์การระบาดที่กำลังหนักหน่วงในช่วงนี้ ผู้ติดเชื้อกระจายทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และการฉีดวัคซีนไม่เป็นไปตามเป้าหมายด้วยหลากหลายปัจจัยที่รัฐบาลและศบคคุมได้และคุมไม่ได้ในเวลาเดียวกัน จนทำให้เป้าหมายของผู้นำประเทศอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว หลังเริ่มปูพรมมาได้แค่เดือนเศษ เพราะหากต้องการไปให้ได้สุดทางได้ตามที่หวังไว้ต้องฉีดให้ได้มากกว่านี้ แต่ตัวเลขเป็นทางการณวันที่ สิบห้า กรกฎาคมฉีดได้เพียง สิบสามจุดห้า ล้านโดสเท่านั้น และกับเวลาที่เหลืออีก ห้า เดือนครึ่งที่จะต้องฉีดอีก แปดสิบหกจุดห้า ล้านโดสนั้นจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็ยังคงต้องติดตามและให้กำลังใจกันเท่านั้น เพราะเชื่อว่าทุกคนก็อยากให้การฉีดวัคซีนนั้นประสบความสำเร็จ จากตัวเลขที่ออกมาจากการระบาดที่มากขึ้นและจากดราม่าวัคซีนในหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทั้งการบิ้วอารมณ์จนโมเดอร์นากลายเป็นวัคซีนเทพมีการทวงถามว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาหรือการฉีดไว้สลับยี่ห้อที่ลือลั่นดังไกลไปทั่วโลกหรือแม้แต่การเลื่อนฉีดวัคซีนในบางพื้นที่ที่เพราะความล่าช้าในการกระจายและความขาดแคลนล้วนเป็นคำตอบที่ทำให้เห็นการฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยล้านภายในปีนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่แต่ในทางกลับกันรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขและคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติก็มองการไกลเห็นชอบให้จัดหาวัคซีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสไปแล้วในหลากหลายรูปแบบทั้ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเวกเตอร์ โปรตีนซับยูนิตเพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์การระบาดความต้องการวัคซีนและการตอบสนองต่อการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสในอนาคตพร้อมให้กรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติเร่งจัดหาวัคซีนให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดสของปีนี้ให้ได้ตามเป้าหมายด้วยหลังมีการทำสัญญาจองไปแล้ว หนึ่งร้อยห้า ล้านโดสของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะแบ่งเป็น แอสตราเซเนกา หกสิบเอ็ด ล้านโดส ซิโนแวค สิบเก้าจุดห้า ล้านโดส ไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ห้า ล้านโดส